โอเคครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ และวันนี้นะฮะเราก็อยู่ในเกม Marvel Spider-Man นะครับผมนะครับอย่างที่รู้กันไปนี่ฮะเพิ่งมี DLC Black Cat ออกไปเลยนะครับก็เราก็ไม่รู้นะฮะว่า Black Cat นี่ ยังจะมีชีวิตอยู่หรือเปล่านะฮะอันนี้ก็ต้องรอ DLC แน่นะครับว่าไอ้ Head Hammer เนี่ยมันจะ แผนการอะไรมีอะไรต่อไปนะครับเราก็ยังไม่รู้นะว่าไอ้แฟลชไดรฟ์ในนั้นนะมันมีอะไรอะไรยังไงนะครับเพราะว่าเราเห็น Black Cat ตายก่อนนะครับ แล้วก็จบไปที่ตรงนั้นนะฮะหลังจากจบDLC Black Cat นะครับนี่นะครับ The Heist ใช่ไหม100%แล้วนะครับก็เล่นๆไปนะครับผมก็เล่นๆไป แล้วที่วันนี้ที่ผมที่สำคัญเลยก็คือ ผมจะมารีวิวชุดที่ได้จาก DLC The Heist นั่นเองนะครับ นี่ก็คือจะมีอยู่ 3 ชุดด้วยกันนะครับที่ มีมาเนี่ยผมรู้สึกว่าเกมนี้จะเป็นเกม Spider-Man ที่มีชุดเยอะที่สุดเท่าที่มีมาแล้วล่ะนะครับดูฮะมีเท่าไหร่ 5 10 15 20เอาใหม่เอาใหม่5อันนี้ 5 ใช่ไหมแถวละ 5 5 10 15 20 25 30 30 31 ตัวนะครับ มีชุด 31 ตัว <laughs> และยังต้องบอกว่าอนาคตมีอีก 2 DLC นะครับ ซึ่งเขาคิดว่าน่าจะปล่อยมาอีกอย่างละ3 ชุดหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ อันนี้ไม่รู้นะฮะก็ต้องรอเดือนหน้านะครับ เดือนหน้าก็ยังมี DLC ต่อไปโผล่มาอีกนะครับ นี่ผมก็ซื้อไว้เรียบร้อยแล้วแหละ เดี๋ยวผมจะไม่พลาดเหมือนรอบ The Heist นะ <laughs> The Heist นี่นะครับพลาด อันนี้รู้สึกว่า DLC 2 จะเป็นชื่อว่าอะไรอะ Turf War โอ้มีคำว่าสงครามนะครับแต่คิดว่าน่าจะต่อจากเนื้อเรื่องของ Black Cat เลยนะฮะ ที่ Black Cat ตายแล้วก็ยังมี Head Hammer มาด้วยนั่นเองนะครับ โอเค ชุดแรกของเราเนี่ยฮะที่มาได้มาจาก ในเกมนี้ครับก็คืออันนี้เลยนะครับชุดนี้ชื่อว่า Resilient นะครับน่าจะประมาณนี้ Resilient Suit นะครับไอ้ Resilient รู้สึกว่าผมเคยไป search มามันแปลว่ายืดหยุ่นประมาณนั้นนะครับนั่นน่าจะเป็น ชุดที่มีความยืดหยุ่นสูงอะไรอย่างนี้หรือเปล่า อันนี้ไม่รู้ประวัตินะ ชุดนี้ไม่เคยเห็นเลยนะครับเพิ่งจะมาเคยเห็นใน DLC นี้นะครับ ก็น่าจะเป็นชุดเฉพาะในเกมนี้นะฮะเพราะว่า รูปทรงมันจะคล้ายๆอันนี้นะครับ มันจะเป็นคล้ายๆที่ ชุดที่ Black Cat ทำให้นะครับ ก็อันนี้นะแมงมุมมันจะคล้ายๆกันนิดหน่อยนะฮะนี่สังเกตข้างหน้านี่ครับ แมงมุมมันจะค่อนข้างจะคล้ายกันเลยนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นี่ครับ โอเค เอาเลือกมาเลยดีกว่า มา เรามาดูกันแบบใกล้ๆกันแบบเขาเรียกว่า photo mode ดีกว่านะครับ จะได้เห็นกันแบบโคตร double shot นี่ อุ้ย นี่ครับ ชุดเขาจะเป็นหนังเงานะ เนี่ย ไม่รู้ว่าหนังหรือว่าเป็นอะไรนะอันนี้นะครับ แต่คิดว่าเป็นหนังก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่า มันค่อนข้างที่จะยืดหยุ่นได้ นี่แล้วก็ตรงนี้ เอ้ยแต่มันค่อนข้างจะเหมือนเหล็กนิดนึงนะนะครับ ดูรอยเปื้อนนะครับ ค่อนข้างจะคล้ายๆเหล็กนิดนึง อุ้ย เป้าตุงอีกแล้ว โอเค มาดูด้านหลังอันเนี้ยอ้อมอ้อมอ้อมมาดูด้านหลัง นี่ด้านหลังก็ประมาณนี้ ลายลายโอ้โห โคตรละเอียด ตรงนี้น่าจะเป็นดูเหมือนผ้าอะไรสักอย่างนี่ครับ แต่ว่าหนังตรงข้างบนตรงสีแดงเนี่ยมันจะเงาเงานะครับ แล้วตาของตัวนี้เนี่ยฮะ ตา ตาของ Spider-Man ตัวนี้นะครับมันจะออกแหลมๆนะครับนี่ตามันจะคมมากๆนะฮะแหลมมากๆเลยผมคิดว่ามันเหมือนSpider-Man ในนี่เลยนะ Spider-man ในเกม Spider-man อะไรวะตาแหลมๆเหมือนกันน่ะมันชื่อว่าอะไรวะ ลืม นั่นแหละมันจะมีเกม Spider-Man ที่ตาแหลมอย่างนี้เหมือนกันนะครับ อย่างนี้เลยนะฮะแต่ว่าชุดไม่ใช่แบบนี้นะชุดเป็นคลาสสิกนะฮะแต่ว่าอันนี้ก็ผมถามว่าเท่ไหมถามว่าเท่ไหมก็โอเคอยู่ไม่ใช่น่าเกลียดอะไรนะครับตานี้ไม่ได้หมายความว่ามัน focus eye ไม่ได้เนี่ยมันทำได้นะเห็นตอนใน ตอนทำคลิปมันก็ยังมีกระพริบตาบ้างนะครับแต่รู้สึกว่าตามันจะค่อนข้างจะกระพริบแบบ ไม่ได้แบบเต็มที่เนี่ย Spider-Man ตาตี <laughs> นั่นเองนะครับโอเคเราลองเอา Spider-Man ตัวนี้ ไปลองต่อสู้กันก่อนดีกว่า
My guess, those guys think
มา อะไรวะเนี่ย เฮ้ยทำไมมีแบบนี้ด้วยอ่ะ มาใหม่อัปเดตใหม่เหรอเนี่ยอันนี้ไม่เคยเห็นเนี่ย ทำไมรอบตัวมันมีสี่เหลี่ยมฮะอันนี้ไม่เคยเห็น อ๋อมันจะหนี โอเคเคยเห็นแล้วกูจำได้อันนี้อวยเองลืมเอง นะครับมันจะเป็นฉากที่อย่าให้โจรหนีเนี่ยแล้วเราก็ต้องเข้าไป สู้เสยแล้วหลับ
Great news! You'll see all your friends again in jail.
หลับ เลย เรียบร้อยโอเคครับชุดนี้ก็คงจะประมาณนี้นะครับผมนะฮะเป็นชุดน่าจะเป็นชุดใหม่นะครับที่เคยเห็นในเกมนี้เลยนะครับเพราะว่าผมไม่เคยเห็นที่ไหนเนาะโอเคดูชุดต่อไปกันนะครับชุดต่อไปที่ผมจะให้ดูก็คืออันนี้เลยนะฮะ Spider UK Suit นะครับอันนี้รู้สึกว่าจะเคยเห็นในเกมหลายเกมแล้วนะครับในเกม Lego ผมก็เคยเห็นเนี่ยแต่ส่วนใหญ่จะเห็นในเกม Lego นะชุดนี้นะครับไม่เคยเห็นในเกม Spider-Man อื่นๆเลยนะครับเพิ่งจะเคยเห็นในเกมนี้ล้วนๆเลยเนี่ยสำหรับชุดนี้นะครับไม่เคยเห็นเลยจริงๆอันนี้ นี่ฮะชุดนี้ก็นะครับก็ไม่มีอะไรมากเลยนะฮะชุดนี้เป็น ปกติเนี่ย Spider-Man ในจักรวาลอื่นๆเนี่ย Spider-Man เนี่ยจะอยู่ที่นิวยอร์กนะครับแต่ในจักรวาลเนี้ยเป็นไม่ได้จะเป็น Spider-Man ที่เกิดในประเทศอังกฤษหรือเปล่าอันนี้จะไม่ได้ไม่รู้ว่าเกิดหรือว่าไปเป็น Spider-Man ในประเทศอังกฤษนะแต่ว่า Spider-Man ตัวนี้อยู่ประเทศอังกฤษนะครับ ก็ดูจากชุดก็น่าจะรู้นะว่าเป็น <laughs> Spider-Man โคตรจะอังกฤษเลยนะฮะโคตรจะ UK นะครับส่วนพลังก็เหมือน Spider-Man ปกติเลยนะครับไม่มีอะไรที่โดดเด่นไปกว่า Spider-Man Origin เลยนะครับผม โอเค เรามาดูกันใกล้ๆอีกสักทีรู้สึกว่าตาทำไมหน้าใบหน้ามันอ้วนๆวะ <laughs> หน้ามันอ้วนจังวะโอเคตามันจะ มันก็เท่แหละแต่ว่ามันดูคมเหมือนกันนะตามันดูคมมันไม่เหมือนแบบว่า Spider-Man Homecoming นะครับ Homecoming จะตาโอเคผมชอบนะตั้งแต่ที่ดูมาผมชอบตาของ Spider-Man Homecoming มากๆเลยนะครับดูเป็น Spider-Man ดีเนี่ย แล้วก็ลายใยบนตัวจะถี่หน่อยนะครับ จะเยอะหน่อยนะฮะแล้วก็ลายตรงตัวนี่จะเป็นคล้ายๆธงชาติอังกฤษ นะฮะประมาณนั้นแหละ มั้ง แล้วก็ข้างหลังครับแมงมุมมาดูแมงมุมฮะแมงมุมเป็น3มิติเหรอ มันไม่ใช่สามมิติหมายถึงแบบว่าเหมือนเอาแมงมุมมาแปะหลังเลยอะ ไม่ใช่แบบเย็บเอาอะไรอย่างนั้นนะฮะ นี่ฮะตูด โหแม่งแบบน้ำเงินส่วนใหญ่สีน้ำเงินจะเยอะกว่าสีแดงอีกนะเนี่ยนะครับ <laughs> เป้า รองเท้ามีสีแดงขึ้นมานิดหน่อยนะครับตรงนี้โอเค เราให้ดูกันประมาณนี้แล้วกัน ลองไปสู้กับเหล่าร้ายดูกันนะฮะตรงนี้มีใกล้ๆทำไมมันมาบุก ตรงนี้บ่อยจังวะอ้าว
Nasty car wreck down there. They might be hurt.
ไม่มีเหล่าร้ายแหละอ๋อให้ช่วยก่อนนะได้ดิ จะได้ดูกันหลายๆแบบนะครับ
I've got you!
ผมช่วยคุณไว้แล้วออกมาเร็ว โอเค แล้วก็ เหลืออีกตัวหนึ่งอยู่นี่ กูทำอะไรของกูเนี่ย
Hold on!
ดึง โยนใส่คน <laughs> โอ้ย
There's a bunch of guys trapped in the store.
ได้ไงวะ ทะลุผ่านคนเลยนะ
Caused the whole...
อะไรอ่ะยังไม่ได้ ต่อสู้เลย
Need to find the people who caused this.
อะไรวะ
They've still got to be nearby.
อ๋อนี่ ไงนี่ไง มันให้ตามรอยนะครับให้ตามรอยคนที่ทำเหตุนี้ไว้นั่นเองไหนวะ ซอยนี้เหรอ ไม่เจอ ไหนอะถึงแล้วนี่ไงอยู่นี่ มันออกรถโอ้โหแม่งเกือบชนกู Spider-Man แล้วเหรอ Spider-Man แล้วไงเพื่อนกูตามไม่ทันแล้วงานเข้า
Gotta catch up.
อะไรของกูเนี่ยโหนใยอะไรวะเนี่ย Spider-man ตัวนี้โหนใยไม่เก่งเหรอวะ <laughs> โทษ Spider-Man อีก โอเคเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ มาแล้วหลบ มาเข้ามาดิครับเข้ามาดิครับผม ฮึบ
I think you forgot to give people your insurance info back there.
มานี่ ยิงจัง ยิงจังเลย เฮ้ยผิดทางผิด ทางโอ้โหโดน
Hey, when I called shotgun, that is not what I meant!
ยิง ไม่เป็นไรทางนี้แน่นอนทางซ้ายแน่นอน มา ลงมาเลย เอาวะ เท่อยู่ฮะใช้ได้อยู่นะครับ แต่ว่า <laughs> ผมคิดว่ามันก็ดูแปลกๆนะ <laughs> ผมว่ามันดูแปลกๆนะครับสำหรับ Spider-Man UK มันก็จะถามว่าเท่มันก็คงเท่แหละนะฮะ นะครับถ้า Spider-man ตัวนี้ออกมาก่อนลายนี้ออกมาก่อนก็คงจะเท่แหละนะครับเราไปเห็นลาย Spider-Man ปัจจุบันจนชินแล้วไง เห็นลายของ Spider-Man ชุดของ Spider-Man คลาสสิกจน ชินไปแล้วฮะ โอเคเอ้ยเลยโอเคชุดนี้ก็ประมาณนี้นะฮะนะครับผม เอ้ยรู้สึกว่าตรงข้อมือเขาจะมีไฟอะไรด้วยนะเดี๋ยวผม ไอ้นี่ให้ดูนี่ครับนี่ อุ้ยอย่างโคตรชัด นี่ครับมันเป็นไฟอะไรไม่รู้นะฮะรู้สึกตอนผมเล่นเนี่ยผมสังเกตเห็นพอดีนี่ครับตอนปีนกำแพงมีแค่ฝั่งเดียวนะมือฝั่งนี้ไม่มีนะฮะมือฝั่งนี้มีแค่เครื่องพ่นใยนี่ครับ ไม่รู้ว่าเครื่องนี้สามารถทำอะไรได้เหมือนกันนะครับนี่เครื่องนี้ นาฬิกาปะวะ เป็นนาฬิกาป่ะวะโอเคสำหรับ Spider-Man ตัวนี้ก็ประมาณนี้นะครับผม โอเคมีคนให้ช่วยพอดีแต่ว่าการที่ก่อนเราไปช่วยเราเปลี่ยนชุดก่อนแล้วกันนะครับโอเคแล้วก็ชุดสุดท้ายของ DLC นี้ก็คือชุดนี้เลย Scarlet Spider-Man Mark 2 นะครับ Mark 1 จะเป็นชุดนี้ฮะนี่ นะครับอันนี้ก็เป็น Scarlet Spider-Man มันเขาเรียกว่าอย่าเรียกว่า Mark เลยก็ได้นะฮะเขาเรียกว่าเป็นชุด Scarlet Spider-Man ในยุคเก่าดีกว่านะครับในยุคเก่าๆเอ้ยยุคใหม่หรือยุคเก่าวะน่าจะยุคเก่าใช่ใช่อันนี้คือยุคเก่าเลยฮะที่ผมให้ดูอยู่นี่ครับอันนี้พอมาเข้าสู่ยุคใหม่ เขาเรียกว่าจักรวาลใหม่มันก็เปลี่ยนชุดไปเรื่อยนะครับประมาณนั้นแหละนะฮะอันนี้ก็อ่ะมาเอ้ยอ้าวยังไม่ได้เปลี่ยนชุดเลย นี่ Scarlet Spider-Man 2 เรียกว่า Mark 2 ก็ได้แล้วกันนะครับ ผมบอกเลยนะฮะว่าชุดภาคนี้ การทำของชุดภาคนี้เท่โคตรโคตรนี่ครับผมเคยเห็นชุดนี้ในเกม The Amazing Spider-Man แล้วนะครับภาค2นี่ฮะก็นะครับก็งั้นๆน่ะก็ดูธรรมดาแต่อันนี้นะครับเขาแต่งให้มากขึ้นนั่นเองโคตรเท่เลยว่ะ เนี่ยแต่งลายให้มากขึ้นนี่ครับลายตรงแขนนะครับจริงๆไม่มีนะอย่างนี้นะครับ แล้วก็ข้างหลังนะนี่ข้างหลังรู้สึกว่าจะตัดตรงสีดำเนี่ยให้เป็นลายแมงมุมไปเลยนะครับแต่ก็ลวดลายของเขาเนี่ยฮะ รายละเอียดถือว่าโคตรดีนะครับแต่ก็ตาของเขาเนี่ยจะเป็นสีแดงนี่ครับ มันรู้สึกว่าจะไม่เหมือนน่าจะเป็นหนังหรือเปล่านะครับมีร่องรอย โอเคแล้วก็ดูข้างล่างเอ้ยชุดแม่งเท่ว่ะผมชอบ ตรงสีแดงมากเลยนะครับส่วนประวัตินะฮะอันนี้ก็เคย พูดไปตอน ในการรีวิวชุด ในเกม Marvel Spider-Man แล้วนะครับก็ลองย้อนไปดูได้นะฮะ นะครับมีทั้ง3 part ด้วยกันนะครับถ้าใครยังไม่ได้ดูก็ย้อนกลับไปดูได้เนาะแล้วก็เครื่องพ่นใยในเกมนี้ เพื่อนเครื่องพ่นใยของ Spider-Man ทุกตัวนะครับจะเป็นของในเกมนี้หมดเลยนะครับมันก็จะเป็นรูปร่างของเหมือนในเกมเนี้ย นะครับในหนังหรือว่าใน comic อื่นๆมันอาจจะไม่เหมือนในนี้นะครับแต่ว่าในนี้ก็คือเอาของในนี้มาใส่ผมก็คิดว่ามันเท่เหมือนกัน นะครับโอเคสีแดงมันก็ยาวลงมายันขาตรงนี้เลยนะรองเท้า ค่อนข้างจะเท่นะครับ ผมคิดว่าเท่เลยแหละใช้ได้เลยนะครับสำหรับ Spider-Man ตัวนี้ผมชอบนะชอบมากด้วยนะฮะบอกเลยอันนี้ชอบชอบจริง ไม่มีโม ตอนแรกนึกว่า skin ใหม่ไม่ใช่ Scarlet Spider-Man นี่ครับโอเคมาลองสู้ดูครับเท่จัดๆเลยว่ะเอ้ยระเบิดใหญ่ระเบิด
We reserve the right to refuse service and knock out any criminals.
ลมพัด ลมพัดลมเพ
Says so right on the sign.
ลมพัดลมเพติดหมดมาแล้วพวกมันมา เราต้องใช้ Web Blossom Web Blossom โอ้โหมึงขนอะไรกันมาเนี่ยโอ้ยอย่าตี Web Blossom
Say goodnight.
ไหนตัวนึงอยู่ไหน ยิงเหรอยิงก็หลบได้แล้วก็โดดถีบเรียบร้อย จอบอเอายังนี่หว่าอยู่ไหนวะ มาแอบอะไรตรงนี้เอ้ยยังไม่มียังมีคนรอดอีกเหรอเนี่ย มาดิวะ เสยโดดตามโอ้โหมองไม่เห็นมุมกล้องไม่ดี เอาแล้วขึ้นไปทำอะไรบนรถขึ้นไปทำอะไรบนรถ โคตรเท่ เท่โคตรโคตรเรียบร้อย
Good old-fashioned holdup. Vintage crime stopping right there.
ชุดนี้ก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับ Scarlet Spider-Man ถามว่า DLC ใหม่ออกชุดมา3ชุดผมชอบชุดไหนที่สุดก็คงต้องบอกว่าชุดนี้นะครับอันดับ1เลยทั้ง3ชุด อันดับที่2ก็คงเป็นชุดไอ้นี่ฮะ ชุดอันนี้ผมให้เป็นอันดับ2นะครับ อันไหนวะอันนี้ นะฮะอันนี้อันดับ3ไปเลยแล้วกันนะครับ <laughs> เนี่ยไม่ รู้สึกแปลกๆไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เนี่ยเห็นมันมีมานานแล้วแหละนะครับสำหรับ Spider-Man UK เนี่ยฮะเป็นในอีกจักรวาลหนึ่งเลยนะครับไม่ใช่ Spider-man ไม่ได้อยู่ในนิวยอร์กเลยนะครับอยู่อังกฤษแทนนะแต่ผมคิดว่าเมืองใหม่มันเนี่ย ไม่รู้ว่าจะมีให้หรือเปล่านะ เพราะว่าไอเมืองนี้คือเมืองนิวยอร์กไงนะฮะมันคือเมืองนิวยอร์กนะครับมันก็คิดว่า Spider-man จะออกนอกเมืองจากนิวยอร์กแล้ว <laughs> อันนี้ไม่รู้เหมือนกันเนี่ยโอเคสู้ กันต่อ
Try and guess how I feel about bullies.
ยายระเบิด
Spider-Man looks like this.
Finish Finish ก้านคอตัวนี้ตัวชอบสุดต้องให้ดูกันเยอะๆ ตัวชอบสุดต้องกระตุกคอให้ดูกันเยอะๆตัวนี้ ถีบหนึ่ง แม่งพี่บึก finish ไม่ได้โอ้โหแม่งโยนพี่บึกโยน เหรอ สไปเดอร์โดน สไปเดอร์โดนช็อตหมด ช็อตแล้วชุดช็อตแล้วเอาด้วย เรียบร้อยขอบคุณมากลูก พ่อ
I love laying out bullies.
เรียบร้อยฮะ โอเคสำหรับวันนี้ก็คงประมาณนี้นี่ครับสำหรับชุดทั้ง3ชุดของ Spider-Man ใน DLC The Heist นะครับผมก็คงประมาณนี้นะฮะมีแค่3ชุดเท่านั้นนะครับอันนี้เราก็ต้องรอชุดใหม่ในเดือนหน้าเลยนะครับว่ามันต้องมีอยู่แล้วแหละผมคิดว่าเขาต้องออกมาชุดใหม่มาด้วยนะครับเพราะว่ามันเป็นอะไรที่ น่าดูนะฮะเพราะผมก็ลุ้นเหมือนกันนะครับว่ามึงออกมาแล้วเนี่ย จะมีชุดอะไรมาอะไรอย่างนี้นะครับอ่ะอันนี้ก็คร่าวๆก็คงประมาณนี้นะครับผมยังไงคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับถ้าอยากดูอะไรก็พิมพ์ไว้ด้านล่างเลยนะฮะก็ถ้า Lego DC ตอนนี้ Lego DC Super Villain นะครับก็นะฮะเดี๋ยวทำต่อเลยนะครับผมยังไงคลิปนี้ก็ ขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ